อืม วันนี้ก็มีสิ่งที่อยากจะพูดนะ คือ ตั้งแต่กลับมา ตั้งแต่มีเรื่อง ลูกหนูก็ยังอยู่ที่นี่ตลอด ไม่ได้ไปอยู่ที่อื่นเลย อืม แล้วอันนี้พูดจริงๆจากจากตัวเราเลยนะ เราเหี้ยจริงๆอ่ะ คือเราก็กลับมาเราก็เหมือนยังไม่สลดนะ เราก็ยังไปเที่ยวไปกินเหล้ามีเรื่องไปอะไรอยู่ตลอด อืม จนมาถึงวันเนี้ยใช่ป่ะ เขาไปเที่ยวหัวหินกับพวกเพื่อนๆเขาผู้หญิงนั่นแหละ เขาจะไปค้าง แต่ด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันตลอดใช่ไหม เราไม่เคยให้เขาไปค้างที่อื่นเลย เขาต้องอยู่กับเราตลอด เรารู้สึกเหมือนเขาเป็นของตายกับเรา เราไปนอนกับผู้หญิงคนอื่น เขารู้ เราปิดเครื่อง เขาโทรมาเราไม่เคยรับสาย แต่เขาก็ยังทนอยู่ที่นี่กับเรา ยังยอมรับเราได้ นึกออกปะ เราก็ยังไม่สลด จนมาถึงตอนเนี้ย รู้สึกเป็นห่วงมากๆ รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ อืม เราจะไปหัวหิน เราจะขับมอเตอร์ไซค์ไป เราไม่รู้ทางหรอกว่ามันไปยังไง แต่ เราจะไปเพราะเราเป็นห่วง ไม่มีที่พัก ไม่มีตังค์ ไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย อืม ก็น่าจะมีตังค์เติมน้ำมัน เดี๋ยวจะขับออกจากนวนคร อืม ก็อยากบอกให้เขารู้ ว่ารักเขามาก ก็ขอแก้ตัว จะไม่ทำอีกแล้ว ขอโทษ ที่นอกใจ ที่เป็นคนไม่ดี อืม จะไปหา คิดถึง โทษนะ เป็นห่วงที่สุด คิดว่าเป็นของตายมาตลอด จนถึงวันเนี้ย ถึงได้รู้ ขอโทษนะ ที่อารมณ์เสีย ที่เป็นคนเจ้าอารมณ์ ไม่ ไม่โรแมนติก ไม่เคยทำอะไรให้มันดีๆเลย อืม เดี๋ยวจะไปหานะ ไม่มีที่นอนก็ไม่นอน จะไปรอ จนกว่าจะกลับ ไม่ต้องการชื่อเสียง ไม่ต้องการเงินทอง ไม่ต้องการผู้หญิงที่มีชื่อเสียง มีเงินทองอะไรทั้งนั้น ต้องการคนที่อยู่ด้วยแล้วมันมีความสุข อยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต แค่นั้นเอง ขอโทษ ขอโทษจริงๆ กำลังจะออกจากบ้านนะ ไม่ให้อภัย ก็ไม่เป็นไร อยากไปเจอเฉยๆ